ไอออไนเซชันลำดับที่ 1 อยู่ใกล้นิวเคลียสหรือไกลนิวเคลียสมากที่สุด
ไกล ไกลมากที่สุด
ไกล
ไกลมากที่สุดด้วยเหตุผลดูตัวอย่าง
ให้ดูตรงไหน
โบรอน
ให้ดูไหน
B โบรอนมี 5 อิเล็กตรอนจัดเรียง 2 3 ต้องเอาชั้นนอกสุดหลุดออกไปก่อน คำถามออร์บิทัลไหนหรอ ที่หลุดออกไปก่อน
B เอ้ย P P P
ที
2P
สอง P
สองพี
ไอ้สอง
หนึ่ง
สองหนึ่ง
1 2P 1สติยังอยู่ โซเดียมมีเลขอะตอมหรือว่าอิเล็กตรอนหรือโปรตอนก็ได้เป็นอนุภาคมูลฐานเท่ากับ 11 จัดเรียง 2 8 1 IE 1 ต้องเอาชั้นที่
หนึ่ง สามเอสหนึ่ง
3 หลุดออกไปก่อนหลุดทีละตัวคำถามต่อมา IE 2 จะใกล้กับ IE 1 หรือแตกต่างกันค่อนข้างมาก
แตกต่างกัน
แตกต่างกันด้วยเหตุผลว่ามันใกล้นิวเคลียสเข้ามามีแรงดึงดูดระหว่างโปรตอนและอิเล็กตรอน ทำให้ มันต้องใช้พลังงานมากไปอีกระดับหนึ่งซึ่งมากประมาณ 3 เท่าขึ้นไป ถึงจะเลื่อนชั้นเข้ามาถัดเข้ามาเรื่อยๆถัดเข้ามาชั้นหนึ่ง ใช้พลังงานเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าถัดอีกชั้นหนึ่งพอแปะตัวชั้น 2 ออกหมดจะถัดเข้ามาเป็นชั้นในสุดก็ต้องใช้พลังงานเพิ่มอีกประมาณมากกว่า 3 เท่า คิดง่ายๆว่าเมื่อไหร่ถึงเอาชั้นถัดมาก็ดูว่าค่าพลังงานมากกว่าเกิน 3 เท่าเรียกว่ามันถัดแหละสมมุติเขาบอกว่าธาตุอันโนนชนิดหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าให้ ionization มาหลายๆค่า จะรู้ได้ไงว่าอยู่หมู่อะไรค่าอะไรดูจากที่มันถัดเข้ามาค่าพลังงานแตกต่างกันมากกว่า 3 เท่านั้นรู้ว่าเปลี่ยนชั้นแหละเปลี่ยนระดับแหละ